มาพี่น้องครับกินข้าวเขื่อน อุบลรัตน์ครับมื้อนี้โอ้ยชมบรรยากาศ แซ่บๆผลไม้แกง แกงเห็ดสันเขื่อนสันเขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับพี่น้อง งามวิวงามวิวงาม ครับวิวสวยครับ ปริมาณน้ำก็เยอะครับ โรงอาหาร เมนูแซ่บๆมีผลไม้ ราดสองอย่างครับ เป็นวุ้นเส้นครับผัดผัก ผัดผักรวมหมูกรอบ เป็นหมูกรอบนะครับ เมนูอร่อย อันนี้ก็ แกงเขียวหวาน บรรยากาศ ที่เขื่อนอุบลรัตน์ โอ้แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ สุดยอดมากเลยครับสวย วิวสวยมาก ลมเย็นมากครับ มาเที่ยวขอนแก่นก็แวะมาได้นะครับที่ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ให้ดูชมบรรยากาศนะครับ